รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมถึงแล้วล่ะค่ะร้านผ้าชัย ร้านเล็กๆ ใจกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ร้านที่มีเรื่องราวของผ้าปาเต๊ะผ่านลวดลายสีสันที่สวยงามสดใส ที่หลายคนเห็นแล้วก็ คุ้นหน้าคุ้นตาเห็นตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใส่ แต่ทำไมในวันนี้ค่ะ ประชาชนทั่วไปทั้งประเทศถึงหันมานิยมสวมใส่ผ้าไทย หรือผ้าพื้นถิ่นกันเยอะ เรื่องราวของรายการปักหมุดปักใต้วันนี้จึงพลาดไม่ได้ค่ะ จะนำคุณผู้ชมไปชมลวดลายสีสันความสดใสผ่านสตอรี่ของผ้าปาเต๊ะในรายการปักหมุดปักใต้วันนี้ค่ะ
เป็นไงล่ะคะคุณผู้ชม แค่หน้าร้านก็สวยลงตัวสะดุดตาสะดุดใจ ดึงดูดให้ลูกค้าที่เดินผ่านไปมาหน้าร้าน แวะเข้ามาเยี่ยมชมเพื่อดูเรื่องราวสีสันของผ้าปาเต๊ะที่แขวนเรียงรายอยู่หน้าร้าน เป็นระเบียบเรียบร้อย ดูแล้วก็น่าถ่ายรูปเป็นยิ่งนักเลยนะคะคุณผู้ชม ปัจจุบันผ้าปาเต๊ะแพร่หลายในประเทศไทยแล้วก็เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากนะคะ สวมใส่กันในกลุ่มผู้หญิง ไม่เฉพาะชาวมุสลิมเท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็สวมใส่ทุกศาสนา ทุกเพศทุกวัยทั่วประเทศก็ยังสวมใส่ผ้าปาเต๊ะ แถมยังสามารถดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีกหลายรูปแบบอีกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นเจ้าของร้านคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่เรียกตัวเองว่าชัย หรือชื่อจริงคือคุณธวัชชัยแก้วเอี่ยมสุข เจ้าของร้านผ้าชัยปาเต๊ะแกลเลอรี่ ที่ใช้ชื่อตัวเองมาเรียกแทนชื่อร้านเก๋ๆว่าผ้าชัย คุณชัยเป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งค่ะ ที่คลุกคลีกับผ้ามาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นละ แต่ด้วยวิสัยทัศน์ของการเลือกผ้า การมองลวดลายของผ้าที่มีความแตกต่าง เลือกลายเก่งจนลูกค้าเอ่ยปากชมก็เป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งที่ติดตัวคุณชัยมา จนทำให้วันหนึ่งกลายมาเป็นพ่อค้าขายผ้าปาเต๊ะในตลาดกิมหยง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยเริ่มต้นขายมาตั้งแต่ช่วงอายุราวๆ 20 ต้นๆ แต่ปัจจุบันก็ย้ายหน้าร้านมาอยู่นอกตลาดกิมหยง ลูกค้าก็สามารถไปมาหาซื้อผ้าได้สะดวกมากขึ้น จนเกิดมาเป็นร้านแห่งนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห คุณผู้ชมคะบรรยากาศภายในร้านผ้าชัยนี่จะบอกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นวัยรุ่นเข้ามาเนี่ยทุกมุมสามารถเช็คอินถ่ายรูปได้หมดเลยนะคะ และนี่คือบรรยากาศในร้านผ้าชัยใช่ไหมคะ คุณชัยชื่อผ้าชัยกับคุณชัยเนี่ยมันคล้องกันแสดงว่ามาจากชื่อเล่นตัวเอง
ใช่ครับเอาชื่อเล่นตัวเองนี่แหละครับใส่เข้าไปตอนแรกคือไปคือด้วยความที่ว่าถามแม่ถามพ่อด้วยว่าจะเอาชื่ออะไรดีก็เอาชื่อเล่นตัวเองเลยแล้วก็ประกอบด้วยว่ามีพี่อีกท่านหนึ่งเป็นหุ้นส่วนกันเขาก็เลยเติมให้บอกว่าคือถ้าเราเป็นผ้าชัยเฉยๆเนี่ยคือความเป็นไทยฟังแล้วดูเป็นไทยมันก็โอเคแล้วแต่ว่าเราอยากจะเติมเข้าไปอีกนิดนึงให้เหมือนกับว่าเป็นแกลเลอรี่ผ้า
อืม ค่ะ
ว่าเหมือนกับว่าเข้ามาแล้วคุณจะได้แบบว่าเลือกเยอะๆเลยเหมือนเข้ามาชมผ้าไม่ต้องซื้อก็ได้เข้ามาชมก็ได้ก็เลยเติมกลายเป็นผ้าชัยปาเต๊ะแกลเลอรี่ครับ
อืม อืม เข้ามาชมก็ได้ ใช่เข้ามานี่เหมือนแบบ อยากได้ความรู้เหมือนห้องสมุดทุกอย่างมีโชว์โอ้สวยมากค่ะการจัดร้านเหมือนผนังสีดำเนาะมันทำให้การขับลายผ้านี่มันโดดเด่นสดใสมากขึ้นทำมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ถ้าถามว่าปาเต๊ะจริงๆแล้วขายตัวปาเต๊ะเลยก็คือเริ่มตั้งแต่ในกิมหยงนะครับตอนแรกเนี่ยคือขายไม่ได้ขายปาเต๊ะก่อนเป็นขายประเภทแบบชุดนอนผ้าแพรแล้วก็พวกชุดชั้นในของผู้หญิงเมื่อก่อนเพราะว่าป้าขาย
อืม ค่ะ
แล้วก็มาเป็นแบบผู้ช่วย
อืม
มาช่วยป้าขายแล้วก็ป้าก็ไม่แบบกลับไปบ้านกลับไปดูอาม่าไปดูแลอาม่าเราก็เลยมาขายปุ๊บก็เลยเสริมเข้ามาตรงที่แบบลูกค้าบอกว่าอยากได้ผ้าปาเต๊ะผ้าถุงเพราะว่านอกจากใส่ชุดนอนกับ
ค่ะอืม
พวกชุดนอนแล้วเนี่ยมาใส่ผ้าปาเต๊ะนอนด้วย
อืม
ลูกค้าใส่ผ้าปาเต๊ะนอนเลยบอกว่าให้ไปเอาปาเต๊ะมาขายบ้าง
คนสมัยก่อนอะเนาะผ้าถุงผืนเดียวก็นอนได้แล้ว
ใช่
เราก็เลยมีการสั่งมาขายเหรอคะ
ใช่ครับครั้งแรกเริ่มต้นที่แค่20ผืนเองครับ
อืม อืม
20 ชิ้นเลือกมาก็เลือกคัดลายมาให้ลูกค้าดูแล้วก็พอขายไปเสร็จปุ๊บเราเหลือของอยู่ในร้านเนี่ยคือแบบประมาณสัก10ชิ้นแต่วันนั้นเนี่ยคือแบบร้านที่ร้านปิดช้าสุดประมาณทุ่มกว่าๆแล้วยังนั่งอยู่ในตลาดมีคนเดินเข้ามาบอกว่าอยากได้ผ้าถุง2โหลเราบอกว่าเอ้ยเรามีอยู่แค่10 ผืนเองพี่ก็เลยรู้สึกว่าเสียโอกาสทางการขายก็เลยแบบเราต้องเอามาเพิ่มให้เยอะกว่านี้ก็เลยเพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นลายก็เยอะขึ้นแล้วก็คัดลายมากขึ้น
ค่ะ 10ชิ้นเออ อืม อืม
แล้วทีนี้พอลูกค้ามาปุ๊บลายมันไม่เหมือนผ้าถุงทั่วไปอ่ะเราไปคัดลายมา
อืมอืม
ลายมันมีความแตกต่างลูกค้าก็เลยบอกว่าคัดลายสวยเอาไปตัดตัดแล้วตัดอีกบอกลูกค้าคนอื่นมาซื้ออีกปริมาณก็เลยขายก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนทำให้พวกชุดนอนผ้าแพรเนี่ยยกเลิกการขายไปเลย
อืม ยกเลิกการขายก็หันมาขายแบบ100%เลยทั้งร้านเป็นผ้าปาเต๊ะทั้งหมด
ใช่ครับ
ผ้าปาเต๊ะที่ร้านเนี่ยเป็นปาเต๊ะจากที่ไหนคะเนี่ย
ปาเต๊ะถ้าหลักๆเลยของเราจะขายงานไทย
อืม
งานที่ผลิตในไทยแล้วก็ปาเต๊ะเนี่ยถ้าขึ้นชื่อเลยก็คือเริ่มต้นจากที่อินโดนีเซียจะเป็นปาเต๊ะของอินโดนีเซียนะครับ
ผ้าปาเต๊ะหรือปาติกเป็นเครื่องนุ่งห่มที่มีต้นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย สมัยก่อนนิยมใช้ผ้าปาเต๊ะในลักษณะของการนุ่งสรง หรืออาจใช้เป็นผ้าทับสำหรับสุภาพบุรุษ หรืออาจจะใช้เป็นผ้าคลุมศีรษะสำหรับสุภาพสตรีก็ได้นะคะ ต่อมามีการดัดแปลงเป็นเครื่องแต่งกายประเภทอื่นๆ จนกลายมาเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติของอินโดนีเซีย แต่สำหรับประเทศไทยค่ะนิยมนุ่งผ้าปาเต๊ะกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ หากใครเคยได้ยินคุณแม่คุณย่าคุณยายเรียกผ้าปาเต๊ะในสมัยนั้นว่าผ้าถุง นั่นแหละค่ะ ถือเป็นสิ่งที่คนไทยคุ้นเคย และก็นุ่งกันจนคุ้นชินตา แต่ปัจจุบันการสวมใส่ก็เปลี่ยนไปเยอะ ไม่ใช่เพียงแค่การนำมานุ่งเพื่อใส่นอนหรือใส่อาบน้ำเท่านั้นนะคะ
อย่างเข้ามาเนี่ยที่ร้านดีอย่างนะ คือมีการติดราคาให้เรารู้ แต่เฟิร์นเห็นนะ ราคามันต่างกันมากเลย ความแตกต่างมันอยู่ตรงไหนอะคะตอนนี้
ถ้าถามถ้าเรื่องความแตกต่างเนี่ยครับเนี่ยอย่างที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
คือความแตกต่างเนี่ยเกิดจากวิธีการทำแล้วก็เนื้อผ้าถ้าถามว่าราคาที่เห็นแบบเข้ามาแล้วบางครั้งเห็นทำไมผ้าปาเต๊ะมีหลักพันด้วย
ใช่
นี่เลยต้องยกตัวอย่างให้ดูเหมือนอันนี้นี่เลยนะครับถ้าผ้าปาเต๊ะอันเนี้ยนี่คือเขาเรียกว่าฟูตุลิส
ฟูตุลิส
ฟูตุลิสก็คืองานเขียนมือ 100%
เขียนมือก็คือใช้ ตัว
นี่เลยเขาเรียกตัว canting หรือจันติ้งเนี่ยครับ
จันติ้งใช่
ใช้ในการเขียนเหมือนเราเห็นเส้นแบบนี้ครับหนึ่งเส้นเนี่ยคือการลากหนึ่งครั้ง
อ
คือืการลากเส้นหนึ่งครั้งคือเขาต้องทำกรอบก่อนแล้วก็ลากเส้นหนึ่งครั้งเนี่ยคือเนี่ยค่อยๆลากไปในผืนหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นเส้น
ม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วต้องลากทีละเส้นแล้วที่เห็นในเส้นทำไมเปลี่ยนเป็นสีนี้อีก
อืม
พอเขาทำเสร็จปุ๊บเขาลวกน้ำร้อนเสร็จปุ๊บเขาต้องมาตัดขอบด้านข้างแต้มสีให้เส้นข้างในเปลี่ยนสีอีกทำงานซ้ำซ้อน
อืม
2-3 ชั้น
อืม
งานมันก็เลยมีราคาที่แพงนะครับแล้วก็มาลองลงมาก็คือจะมาเป็นงานสแตมป์
อืม
ตัวนี้เรียกว่างานสแตมป์ตัวถัดมาก็คืองานสแตมป์คือตัวนี้ใช้บล็อกสแตมป์จะเห็นว่าทำไมผ้ามันเป็นบล็อกบล็อกทำไมเห็นเป็นช่องช่องนี่เลยเพราะว่าใช้บล็อกสแตมป์เนี่ยสแตมป์ลงไปบนน้ำเทียนผสมเป็นน้ำเทียนน้ำขี้ผึ้งสแตมป์วางลงไปเนี่ยครับหนึ่งช่องอย่างเงี้ยคือ1ครั้งแล้วสแตมป์จนเต็มหลังจากนั้นลงสีอันนี้ก็จะเร็วกว่าง่ายกว่า
อืม อืม
ราคาก็จะ drop ลงมาหน่อย
อืมจากตัวนี้เนี่ยพันเท่าไหร่นะคะ
ครับ ตัวนี้ก็คือมีมันมีหลายรุ่นมี 1,200 1,500 1,800
อืม อืมแล้วตอนนี้ลดราคาลงมาได้
ตัวนี้ลงมา มีราคา450 550
โอ้จะบอกว่าเท่าตัวเลยเนาะ
ลดลงมาเยอะมาก
อืมอืม
ตัวนี้เป็นงานสแตมป์แล้วก็มันยังมีรุ่นที่นอกจากเขียนมือมาสแตมป์ยังมีการ mix ผสมกัน2อย่างนะครับการ
ค่ะ
mix ผสมกัน2อย่างก็คือใช้งาน เขียนมือด้วย แล้วสแตมป์เข้าไปกันในผืนเดียวกันนั่นก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งราคาก็จะอยู่ระหว่าง2อย่างนี้
สแตมป์ด้วย ค่ะ อ๋อ
เป็นปาเต๊ะเนี่ยก็คือต้องมีปาตะ
ปะตะ
บางคนเรียกปาตะเรียกปาตะอันนี้คือลักษณะของก้นผ้าเนี่ยครับหนึ่งผืนจะมีจุดหนึ่งที่ลายไม่เหมือนจุดอื่นคือตรงนี้เห็นไหมครับช่วงนี้
อ๋อ
ปาตะหรือก้นผ้าที่เราได้ยินคุณชัยพูดถึงนั่นก็คือลวดลายผ้าที่มีความแตกต่างจากเส้นลายในผืนทำไว้สำหรับสวมใส่ให้อยู่บริเวณด้านหลังค่ะส่วนใหญ่จะมีสีที่แตกต่างแล้วก็มีสีเข้มกว่าบริเวณอื่นๆถือเป็นการออกแบบให้เหมาะสมสำหรับการใช้งานดังนั้นก้นผ้าหรือปาตะเวลาถูกนำไปใช้เพื่อสวมใส่เราก็จะสังเกตเห็นลายดังกล่าวอยู่บริเวณก้นพอดิบพอดีเลยเพื่อให้เวลาใช้งานนั่งนั่งยืนยืนจะได้ไม่เลอะเปื้อนง่ายนั่นเองค่ะ
เมื่อก่อนเขาจะใส่ไว้ที่ก้น
ค่ะ
ตำแหน่งนี้คือก้นสีจะเข้มลายจะเยอะเวลาเราไปนุ่งสวมใส่แล้วจะได้ไม่เลอะ
อ๋อ
เวลาเรานั่ง ตรงนี้จะอยู่ข้างหลังแต่ไปไปมามาคนไทยเรานิยมเอาบอกว่าเอาตรงนี้มาอยู่ข้างหน้า ลายมันแปลกเวลาใส่เป็นผ้าถุงป้ายแล้วจะป้ายอยู่ข้างหน้าเอ๊ะทำไมผืนนี้มีลายแปลกมาอยู่ข้างหน้า
อืม อ๋อ อืม
จริงๆแล้วเขาเอาผ้าตรงนี้ครับตำแหน่งนี้มาป้ายข้างหน้ามาตัดผ้าถุงสำเร็จก็ได้
เดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่ดีไซน์ของคนสวมใส่แล้วเนาะว่าอยากเอาตร่งนี้ไปอยู่ตรงไหนอันนี้ก็จะเรียกว่าผ้าแบบมีก้นผ้าอืมค่ะ
ใช ใช่เรียกเป็นถ้าคนที่เขาเรียกกันภาษาทั่วไปก็คือเรียกปาเต๊ะเฉยๆถ้าตัวนี้เรียกปาเต๊ะพันเรียกสั้นๆก็คือผ้าพัน
อืมปาเต๊ะ ปาเต๊ะพัน อืมเสน่ห์ของการใช้ผ้า ปาเต๊ะหรือผ้าพันหรือผ้าแต่ละชนิดเนี่ยในสมัยเนี้ยที่เขานิยมนำมาสวมใส่ตัดเย็บดีไซน์ให้ออกมาเก๋ๆเนี่ยเสน่ห์ของผ้ามันอยู่ตรงไหนอะคะ
ถ้าถามเรื่องปาเต๊ะนะครับต้องบอกว่าลวดลาย เพราะว่าถ้าคนมาบอกว่าจะเอาผ้าพื้นปาเต๊ะมีผ้าพื้นไหมมีคนมาถามนะครับถ้าแบบนั้นไม่ใช่ปาเต๊ะปาเต๊ะเนี่ยคือมันเกิดจากลาย
อืม
นะครับปาเต๊ะมันเกิดจากลวดลายที่ทำให้เรียกปาเต๊ะนะครับถ้าเกิดแล้วก็ลวดลายก็จะแบ่งออกมาอีกเนี่ยคือเสน่ห์ของเขาเสน่ห์ของเขาก็คือลวดลายในเนื้อผ้าบางคนบอกว่าชอบแบบลายเต็ม
อืม ค่ะ
บางคนบอกว่าลายเต็มก็จะได้โชว์ทั้งผืนบางคนบอกว่าเอ๊ะนี่เลยต้องดูตรงนี้ดูขอบ มีเชิงข้างล่างเป็นอีกแบบหนึ่งอีกพอเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นขอบเป็นเชิงข้างล่างเนี่ยเสน่ห์ถ้าเหมือนผืนนี้เป็นผ้าพันเสน่ห์ของเขาคือแถบตรงนี้
อืม ค่ะอืม อ้าวเนาะ
และเชิงด้านล่าง
ดูเก
เวลาตัดเย็บแล้วอย่าทิ้งตรงนี้บางคนไปถึงปุ๊บตัดตรงนี้ทิ้งเลย
๋ ค่ะ โอ้ยเสียดาย
คือเสียไปเลยชิ้นนี้คือแบบนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดจะเอาไปป้ายข้างหน้าเป็นตำแหน่งพันตัดขอบแขนเสื้อไว้ขอบแขนเป็นสาบเสื้อข้างหน้าเล่นเชิงข้างล่างตรงนี้อย่าให้เสียไปเพราะตรงนี้คือเนี่ยคำว่า
ค่ะ อืม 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 ในหัวใจของเขา
ใช่หัวใจของเขาอยู่ตรงนี้
เออสวยแล้วเดี๋ยวนี้ออกมาสีหวานๆมากเลยที่ร้านนอกจากจะขายแล้วเนี่ยเห็นมีหุ่นมี ดีไซน์การพันเดี๋ยวคุณชัยสาธิตให้คุณผู้ชมทางบ้านดูได้ไหมคะว่าลักษณะการพันการนำไปใส่ที่มีแค่ผืนเดียวแต่ว่าใส่ได้เป็นอาทิตย์เนี่ยจะมีลักษณะโดดเด่นอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามเนาะ
ได้เลยครับ
โอ้โห ลวดลายสีสันเยอะแยะมีให้เลือกกันละลานตาขนาดนี้ จนปัจจุบันค่ะ ผ้าปาเต๊ะก็ถือเป็นสินค้าขายดีอินเทรนด์สุดๆ จนกลายเป็นสินค้าแฟชั่นที่เข้ากับยุคสมัย ซึ่งขณะนี้นะคะ คนไทยส่วนใหญ่ก็หันมานุ่งชุดผ้าพื้นเมืองในชีวิตประจำวันมากขึ้น นับว่าผ้าปาเต๊ะเป็นงานศิลปะบนผืนผ้าที่มีการเขียนลวดลายหลากหลายบนเนื้อผ้าที่หลากหลายเช่นกัน ทั้งสีสันสดใสสะดุดตา แถมยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจของแต่ละชุมชน ที่เป็นคนผลิตลวดลายในผ้าแบบต่างๆ นั่นเองค่ะ วันนี้ได้เวลาดีแล้วนะคะ ที่จะให้คุณชัยแนะนำวิธีการพันผ้าแบบง่ายๆ สาวๆพร้อมไหมคะ ไปชมกันเลย
เอาละค่ะตอนนี้ได้เวลาที่สาวๆรอคอยแล้วการพันผ้าโดยคุณชัยจากร้านผ้าชัยเริ่มเลยค่ะแบบแรกใช้ผ้าอะไรคะเนี่ย
ครับ แบบแรกอันนี้ใช้ผ้าพันครับตัวนี้เป็นลักษณะผ้าพันจะมีขอบเชิงข้างอย่างเงี้ยเวลาเรานุ่งนะครับเราต้องให้เหลือให้เห็นขอบเชิงข้างเพราะมันคือจุดที่สำคัญที่สุดนะครับอันนี้คือนุ่งแบบง่ายๆก่อนเลยคือแบบพื้นฐานเลยง่ายๆที่หลายคนบอกว่านุ่ง
ค่ะ เดี๋ยวขยับขยับขยับ
เนี่ยครับจับทางนี้อ่ะต้องบีบจับแบบนี้นะครับแล้วก็จับให้เสมอกันนิดนึงนะครับปลายข้างหน้าจับให้เสมอกันนิดนึง เหลื่อมกันนิดนึงไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจับมันก็ปิดหมดอยู่แล้วนะครับพอเสร็จปุ๊บตรงนี้หลายคนบอกว่า
ค่ะ
มีเข็มกัดอยู่ใช้เข็มกัดนะครับ นี่เลย ใช้เข็มกัดกัดเข้าไปเลยนะครับเพื่อที่ว่าไม่ให้ผ้ามันหลุดเพราะว่าบางทีบางคนบอกว่าไม่อยากผูกให้เป็นปมค่ะใช้ตัวเข็มกัดเข็มกัดนี้นะครับก็ต้อง เสียบแบบซิกแซกนะครับซิกแซกเนี่ยอย่าให้มันห่างๆนะซิกแซกให้ถี่นิดนึงมันก็จะทำให้นุ่งอยู่นะครับ
ต้องพอดีหรือว่าแน่นมากๆคะตรงเนี้ย
คือตรงนี้เราต้องนุ่งให้ตรงตำแหน่งที่เอวเราขอดที่สุด
ค่ะ
นะครับพอนุ่งเสร็จปุ๊บมันจะมีหลวมนิดนึงอยู่แล้วเราไม่สามารถนุ่งได้แน่นแต่ว่าเดี๋ยวพอเราดึงลงนิดนึงมันจะแน่นเองอัตโนมัติเลยครับพอเสร็จแบบนี้ปุ๊บนะครับก็ดึงผ้าอย่างนี้ก่อน
ค่ะ อ่า อ่า
นี่เลย จับแบบนี้พอเราบอกว่าอยากได้หน้านางอยากได้หน้านางแคบหน้านางกว้างเราก็อยู่ที่จับตรงนี้จับแค่แบบนี้เองครับเมื่อกี้กัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จับแค่แบบนี้ จับเข้าไปเป็นจีบเลย มันจะดูแบบเป็นปาเต้ผสมกับความเป็นแบบนุ่งแบบไทยๆด้วยถ้าหลายคนบอกว่า
สลับไปมา
เคยนุ่งแบบลักษณะแบบ ไทยๆจับหน้านางใช่เลยครับวิธีเดียวกันแล้วก็จับแล้วก็ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็เสียบเข้าข้างใน นะครับเสียบเข้าแบบนี้
โอ้โห
นะครับพอจับเสร็จปุ๊บเราก็ต้องค่อยๆมาจับจีบไล่อีกทีนึงนะครับตรงนี้พอเราจับจีบไล่ให้มันเป็นแนวนะครับเนี่ย
อื
แล้วก็เราดึงลงดึงลงปุ๊บมันจะลงมาที่สะโพกสะโพกต้องตึงนุ่งปาเต๊ะถ้าสะโพกไม่ตึงไม่สวย
ค่ะ ค่ะต้องเน้นสะโพก
บางคนนุ่งแล้วหย่อนหย่อนตรงนี้ใช่ไหมครับเราต้องดึงลงเลย
อืม อืม
เพราะเมื่อกี้เรานุ่งตรงนี้มีหลวมพอเราลงมาปุ๊บสะโพกเราจะกว้างกว่าตรงนี้ครับพอลงมาปุ๊บมันก็จะยิ่งเข้าที่
อ่า พอด
พอเข้าที่กลายเป็นพอดีเห็นไหมครับ
ี อ่า
ก็จะเป็นหน้านางนี่คือแบบแรกง่าย
ค่ะนี่ก็หาเข็มคงเข็มขัดมาพันก็ว่าไปอะนะ
ๆใช่ ตรงนี้ใส่เข็มขัด
ก็จะสวย
เข็มขัดแค่ใส่ไว้เฉยๆมันจะไม่ช่วยดึงเรื่องผ้าต้องนุ่งตรงนี้ให้แน่นก่อน
อืมแบบแรกผ่านไป
ใช่นี่คือแบบแรก
ค่ะ แบบถัดไปค่ะ
อันนี้เป็นบาติกจากอินโดนีเซียเป็นงานสแตมป์มือถ้าเป็นผ้าบาติกเนี่ยก็จะเป็นวิธีการทำแบบเดียวกับบาเต๊ะแต่ว่าจะใช้ผ้าตัวที่นุ่มกว่า
บาติกอินโด ขนาดเท่ากันไหมคะกับขนาดของบาเตะเมื่อกี้บาเตะ
ตัวนี้จะเล็กกว่านิดนึงแต่ก็นุ่งได้เหมือนกัน
บาเตะนี้ขนาดเท่าไหร่นะ
บาเต๊ะมีตั้งแต่ขนาด1เมตร80เซน
อืม
2เมตร2เมตร10 2เมตร20 2เมตร 30 ตัวนี้อยู่ที่เมตร70เซน
อืมแต่อันนี้ก็จะเล็กกว่า อ๋อค่ะ
อันนี้จะนุ่งง่ายๆเลยหลายคนบอกว่าเอ๊ะจะนุ่งยังไงคะอันนี้คืออเนกประสงค์เลยใช้พันคอใช้นุ่งใช้ห่ม
ใช้โฮม
พกไปไหนขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ได้ใช้ได้หมด
คลุมไหล่
เลยเป็นที่นิยมแบบว่าเป็นของฝากที่แบบว่าสำหรับคนบอกว่านุ่งไม่เป็นแต่ว่าอยากได้ผ้าที่เป็น
อเนกประสงค์
อเนกประสงค์ก็จะเป็นแบบนี้
ไปทะเลก็ได้
ใช่เนี่ยจับแบบนี้ผูกครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ผูกครั้งที่สอง เนี่ยตรงนี้จะเป็นความพลิ้วของเขาเองอัตโนมัติ
เป็นเชิงระบายเนาะง่ายมากเลยนี่
เสร็จแล้ว เนี่ยไปทะเล ง่ายๆแค่นี้เองครับ
แหมเห็นคุณชัยพันผ้าแล้วก็คันไม้คันมือ อยากจะพันผ้าปาเต๊ะสวยๆกับเขาบ้างจริงๆค่ะ จากความตั้งใจที่จะนำผ้าปาเต๊ะซึ่งถือเป็นสินค้าพื้นเมืองของชาวใต้ เพื่อนำมาโปรโมทให้กับคนทั่วไปได้รู้จักผ้าของคนใต้ คุณชัยก็ยังมีความภาคภูมิใจค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันอนุรักษ์ผ้าพื้นถิ่น ไม่ให้ผ้าเหล่านั้นสูญหายไปตามกาลเวลา ซึ่งถือเป็นเรื่องดีที่ยังมีคนเห็นคุณค่าถึงผ้าพื้นเมือง ถือเป็นมรดกที่เราควรอนุรักษ์กันไว้ ปัจจุบันไม่ได้มีแค่ลูกค้าชาวใต้ที่นิยมนำผ้าปาเต๊ะไปสวมใส่นะคะ แต่คุณชัยก็เล่าให้ฟังด้วยความภาคภูมิใจว่า ยังมีสาวๆทั่วประเทศโดยเฉพาะสาวๆภาคอีสาน ที่นิยมนุ่งผ้าซิ่นอยู่แล้ว หันมาสั่งผ้าปาเต๊ะจากที่ร้านมากขึ้น ซึ่งคุณชัยก็เล่าให้ฟังด้วยความภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะ
รู้สึกไงบ้างการได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน ขายทั้งสินค้าชุมชนขายทั้งของที่เป็นสินค้าพื้นถิ่นที่อยู่ในภาคใต้และนิยมตอนนี้ดูขยายไปทางภาคอีสานเรารู้สึกไงบ้างคะ
ส่วนนี้ก็คือเรารู้สึกดีใจที่ว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยมุมมองที่เขามองร้านผ้าปาเต๊ะเนี่ยเป็นร้านผ้าที่แบบคนสูงอายุใส่แต่ปัจจุบันนี้เราพยายามนำผ้าพื้นถิ่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงโดยทั้งการจัดรูปแบบของร้านทั้งการนำเสนอให้ลูกค้าได้เห็นเนี่ยว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงมันมีความทันสมัยจากที่เขามองว่าคนต้องแบบว่า 50-60 ขึ้นไปใส่เราขอลดระยะอายุลงมาแบบว่าสัก20 กว่าๆก็ใส่ได้แล้ว พอวัยทำงานก็เริ่มนุ่งได้แล้วนะครับแล้วก็ไปถึงไหนคนก็พูดถึงแล้วบอกว่าเอ๊ะรู้จักปาเต๊ะเริ่มรู้จักปาเต๊ะมากขึ้นเราก็ดีใจนะครับว่าที่ร้านเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้นำเสนอออกไปแล้วก็เป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้นครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะคุณผู้ชมและนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นความคิดของคนรุ่นใหม่นะคะมุมมองใหม่ๆการมองเห็นถึงความแตกต่างในบรรดาผ้าที่เราเห็นคุ้นชินเห็นตั้งแต่สมัยคุณแม่คุณย่าคุณยายใส่สมัยก่อนนุ่งอาบน้ำจนเลือกคัดสรรเห็นถึงความแตกต่างของลวดลายจนกลายมาเป็นร้านผ้าชัยในปัจจุบันดิฉันมองว่าเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจและที่มีแนวคิดในเรื่องของการดำเนินธุรกิจแล้วก็มีการปรับตัวได้ดีทีเดียววันนี้ขอบคุณคุณชัยมากเลยที่มาพูดคุยกับเฟิร์นค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ช่วงนี้พักเรื่องสวยๆ งามๆ ไปฟังคำศัพท์ภาษาใต้ในช่วงปักหมุดแหลงใต้กับสาวยินดีกันก่อนค่ะ
ท่านผู้ชมคะคำว่ากระต๊อบคำว่าขนำคำว่ากระท่อมถ้าหากว่าเป็นการใช้คำภาษาใต้ก็จะเรียกว่า หลกน้ำ หลกน้ำคือกระต๊อบขนำกระท่อมหรือว่า ศาลาหลังเล็กๆนั่นเองค่ะเราจะได้ยินการใช้ประโยคนี้อย่างเช่น ขับรถเครื่องอีไปป่ายางปรากฏว่าฝนตกกลางทางแวะพักที่หลกน้ำก่อนวะ ความหมายก็คือ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปฝนตกระหว่างทางแวะพักที่กระท่อมระหว่างทางก่อนที่จะเดินทางต่อนั่นเองค่ะนี่คือคำที่นำเสนอในช่วงปักหมุดแหลงใต้สำหรับวันนี้ติดตามใหม่ในตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สาเหตุที่ชอบเพราะว่ามีความเป็นเอกลักษณ์การออกลวดลายการทำลายผ้านะแสดงถึงความประณีตบรรจงและความตั้งใจความเอาใจใส่ในการออกแบบลายให้สวยแล้วก็ทันสมัยนะคะแล้วก็ในปัจจุบันนี้ทางหน่วยงานราชการก็ได้กำหนดให้มีการ สวมใส่ผ้าพื้นเมืองซึ่งเป็นผ้าเอกลักษณ์ของ ท้องถิ่นของตัวเองนะซึ่งตรงนี้นะคะอยู่จังหวัดสงขลานะก็ ส่วนใหญ่คนจะนิยมเป็นผ้าปาเต๊ะนะคะ ที่สาเหตุแล้วก็ที่ซื้อเนี่ย ที่จำนวนครั้งที่ซื้อนะคะก็หลายครั้งแล้วก็ครั้งหนึ่งก็ซื้อหลายๆผืนทั้งใส่เองแล้วก็ทั้งซื้อให้เพื่อนนะคะเพราะว่าเพื่อนที่อยู่ในทางภาคกลางนะคะเขาไม่ค่อยได้มีลวดลายแบบนี้พอก็เห็นแบบนี้แล้วก็บอกว่าสวยออกแบบแล้วมันโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองลายก็มีเยอะให้เลือกนะคะส่วนที่เลือกที่ร้านผ้าชัยเพราะคุณชัยเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนหนุ่มเลือกผ้าได้เก่งแล้วก็แบบดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยสวยตรงใจลูกค้าของกลุ่ม คนที่ทำงานนะคะในโอกาสนี้ขอเชิญชวน คนไทยพี่น้องคนไทยทั้งหมดนะคะ ให้หันมารณรงค์สนับสนุนใช้ผ้าไทยโดยเฉพาะที่เป็นผ้าพื้นเมืองนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมเอกลักษณ์แล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านได้มีงานทำนะก่อให้เกิดรายได้เพื่อนำมาเลี้ยง ชุมชนในครอบครัวค่ะ
เรื่องสวยๆ งามๆ เป็นเรื่องที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ แต่จะมีสักกี่คนที่มองเห็นคุณค่าความงามครั้งอดีต หันกลับมาปัดฝุ่นจนทำให้ปัจจุบันสินค้าที่คุณย่าคุณยายเคยใส่เคยสวยในครั้งอดีต ให้กลายมาเป็นสินค้าที่กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง ซึ่งในปัจจุบันโดยขณะนี้ค่ะ ก็จะมีการรณรงค์จากทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานราชการ รวมไปถึงประชาชนทั่วไป ให้หันกลับมาใส่ผ้าไทยเพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้ซึ่งภูมิปัญญา และมรดกทางวัฒนธรรม ที่ส่งผ่านเครื่องแต่งกายของพวกเรา เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยทั้งประเทศ ร่วมกันใส่ผ้าพื้นเมือง และผ้าไทย ซึ่งถือเป็นมรดกของประเทศชาติอีกด้วยนั่นเองค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะสีสันแล้วก็ลวดลายของผ้าปาเต้เนี่ยถูกใจดิฉันมากๆก็อาจจะถูกใจคุณผู้ชมไม่มากไม่น้อยกันไปเช่นกันนะคะหลายคนที่รู้จักผ้าปาเต๊ะแล้วก็จะรักผ้าปาเต๊ะมากยิ่งขึ้นเหมือนดิฉันก็ได้นะคะวันนี้ดิฉันก็เลยปักหมุดไว้ที่นี่ร้านผ้าไทยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาแวะอุดหนุนสินค้าชุมชนแล้วก็สินค้าพื้นเมืองลวดลายสวยๆเลือกกันให้จุใจได้เลยนะคะครั้งหน้าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปปักหมุดที่ไหนติดตามได้ในรายการปักหมุดปักใต้วันนี้ดิฉันพร้อมกับทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ